สวัสดีครับอยู่กับผมเกกระดัมนะครับอยู่กับเกม Grand Summoner หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าผมก็ ทำเท่าที่ทำทำได้นะครับเพราะว่าเกมเนี้ย มันกว่าอีเวนต์ใหม่มันจะมาทีนึงมันก็นานอ่ะคือหลักๆผมก็จะเน้นเกี่ยวกับพวกตู้แล้วก็รีวิวตัวละครนิดหน่อยนะ หลักๆก็คือเน้นสุ่มมาแหละ <laughs> คอนเทนต์ผมนะหลักๆเลย ก็อย่างรอบนี้ก็มี เจ้า Super Size Forever Summon Part หนึ่งมานะครับหรือก็คือ สุ่มได้ทุกวันจนกว่าจะถึงวันที่มันกำหนดว่า หมดวันสุ่มเราก็ต้องรีบสุ่มหาตัวละครที่เราอยากจะได้ภายในนี้ ให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวสุ่มประจำวันก่อนแล้วกันวันนี้ไม่กดสุ่มเลย โอ้โห มันก็จะ ปะปนไปมั่วหมดไอ้ห้าดาวฟอร์มห้าดาวแท้อย่างเงี้ยห้าดาว ปกติกับห้าดาวอวกินเงี้ยแม่ง โอ้ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับก็ สุ่มฟรีประจำวันตัวละครหลักๆก็เนี่ย มีประมาณนี้ ก็เยอะแยะอยู่นะครับตัวเก่งๆก็มีมากมาย แล้วแต่ดวงชะตาเราจะสุ่มได้ตัวที่เราต้องการวันไหนนะถ้าได้นะ เออไม่รวมไม่ได้เลย เสียลาก็มีโอ้ มาทิเต้ก็มีเนี่ยโอ้ ก็ช่างมันแล้วกันไอ้เจ้า Super Size ก็สุ่มๆกันทุกวันนะครับอย่าลืม วันไหนเราชอบตัวละครตัวไหนก็กดรับตัวนั้นมาเลยนะ ก็อย่างที่เห็นหน้าคลิปนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้าธีมอ่า category ใหม่ของเกม Grand Summoner นะครับ ก็คือ Phantom Sniper นะครับ กับตัวละครใหม่ที่มารอบนี้ก็มีทั้งหมดหกตัวนะครับแต่วันนี้ตู้มันมาแค่ตู้ของเจ้าตัวฮัทเอ่อฮัท <laughs> ออกเสียงผิดก็ขอไปนะครับ ฮัท มันฮาร์ดแล้วก็ทีม ลงท้ายอ่ะก็น่าจะฮัท <laughs> ไม่รู้ถูกถูกไม่ถูกอ่ะ ก็ตัวนี้มันก็น่าสนใจตรงที่ว่า มันได้ buff auto recovery เยอะดีนะครับ เนี่ย พีสุดฟูพีเปอร์เซ็นต์นะเป็นเวลาสิบสามวิแล้วก็ได้ auto fire all ally arcade by ห้าเป็นเวลาสิบสามวินะครับ ก็คือนั่นแหละก็เร่งเกรด ให้ทั้งทีมมาห้าเป็นเวลาสิบสามวิก็รวมทั้งหมดก็ หกสิบห้าเกรดแต่ว่ามันบอกว่าถ้าเกิดตัว ตัว เอ่อว่าตัวละครในทีมเราเป็นเผ่ามนุษย์ก็จะได้เพิ่มเติมอีกสองผมไม่มั่นใจว่าหมายถึงยังไงนะเพิ่มเติมอีกสองเนี่ยอาจจะจากห้าเป็นเจ็ดนี้ป่ะ จากเอ่อ หกสิบห้าก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งนะมั้งนะผมไม่มั่นใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าแต่ก็จะผิดถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อืมตัวอื่นก็ตัวน่าสนใจอยู่นะ หลักๆเราจะมาหา หาเจ้าโอเคนฮัท ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงที่เนี่ยแหละ อ่าพอสังเกตง่ายๆว่าถ้าตัวไหนเป็นตัวละครใหม่อ่ะ มันจะไม่มีเหล็กการันตีเนี่ยแหละคือประเด็นเนี่ย คือสุ่มแบบใช้คำว่า increase event time เอ้ย increase event item drop rate by ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสในการออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเชื่อที่มันเขียนตรงนี้จริงๆเหรอ <laughs> ผมคนหนึ่งอะไม่เชื่อ อ่า เนี่ย ฮัท rate rate ปกติก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก โอกาสออกนี่คือแบบ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วเนี่ยคือสุ่มแบบเพชรเติมนะ เพชรเติม ถ้าเรามี สี่เปอร์เซ็นต์ เองคือแบบ โอ้ตายแล้ว แล้ว rate สมมติออกมาแบบมีการบ่งบอกว่าเป็นตัวหน้าตู้เงี้ย แม่งก็ต้องมาแย่ง rate กับไอ้ตัวพวกนี้ตั้งสี่ตัวอีก โอ้โห ก็จะได้ฮัท ถ้าได้มาก็ ก็ดีนะ ไม่มีอะไรมากเลย Increase rate ที่เขาเขียนนั้นจะจริงหรือไม่มารอชมกันครับ ว่าแม่งหลอกลวงเราหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยมันก็ห้าดาวเนี่ยมันมันไม่มีการันตีห้าดาวนะแต่เราได้ห้าดาวใน rate อย่างนี้ก็น่าจะเรียกว่าโอเคอยู่นะ โอ้ตัวนึง อ่าขอค่อยๆลุ้นนะครับเพราะว่า เผื่อได้ตัวใหม่นะ เออฮัท ฮัท ซึ่งความหมายผมก็ไม่มั่นใจว่ามันแปลว่าอะไรไม่ใช่หัวใจนะไอ้ฮัทเนี่ย โอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลยเกม <laughs> อย่างที่บอกนะครับ no การันตีของจริงเลยเพราะตัวละครใหม่มันอย่างนี้แหละ กับธีมอ่า category ใหม่นะ Phantom Sniper โอ้ชื่อประเทศ ก็ สองร้อยเพชรของอ่าเจ้าตัวไอดีนี้หมดก็หมดกันไปนะครับ ก็ดองมาเพื่อรอที่จะมีตู้ใหม่ตัวใหม่อย่างนี้มานี่แหละ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบ category ใหม่ยังไง ตัวละครที่มันไม่เคยมีของเซิร์ฟ global มาก่อนนะอย่าเอาไปเทียบแบบคนเล่นเซิร์ฟ Japan แล้วมาแบบโอ๊ย Japan มานานแล้วครับพี่ไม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 ่เปิดเซิร์ฟกันนะไม่ไม่รวมนะ โอ้ เออ เอาจริงๆมันมีใครบ้าสุดอย่างนี้ไหมวะ เออเฮ้ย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  โอ้โห ฟีดเหรอ ถ้าออกเสียงเอ่อออกเสียงที่ขอไปนะฟีดหรืออะไรนะมันไม่ได้อยู่ใน rate แล้วแต่แบบ โอ้เราก็เห็นแบบมันอยู่ๆมันก็โผล่มาเนาะ โอ้ก็นึกว่าแบบเอ้ยหลุดๆอะไรอย่างนี้มาเหรอ บอกกันนะ เปล่าจ่อโดนหลอกแล้ว <laughs> ขออักษรสีลุ้ง ถ้าลุงนี่คุยกันอีกเรื่องเลยเนี่ย เฮ้ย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 ห้าดาวห้าดาว ไอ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 ขวานลงมา อ่ายิงเอ่อปล่อยแสงขึ้นฟ้ามีสอง step ห้าดาวห้าดาวฮัทแน่นอน ก็ถ้าเกิดใครรำคาญก็ขออภัยนะผมชอบชื่อมันคล้ายๆกับชื่อที่ออกเสียงว่าไอ heart หัวใจอะฮัท ฮัทไปดิโอ๊ยเอ้ยนึกว่าใช่เห็นเขียวๆชุดๆอะไรเหมือนกันโหป้าบอยสุด โถเอ้ยเหลือเส้นสุดท้ายแล้วอ่ะ แต่อย่างที่บอกนะครับ คุณอย่าไปหวังอะไรกับพวกเกมแนวญี่ปุ่นอย่างนี้เลย ถึงแม้จะเป็นเซิร์ฟ global ก็เถอะแต่จริงๆมันก็มีเกมญี่ปุ่นนะใน คิว โอ โอ App ก็มีนะเซิร์ฟของ Japan นะเผื่อใครสนใจก็ ไปดาวน์โหลดอ่า คิว โอ โอ App แล้วก็พิมพ์ Grand Summoner เลยนะครับแล้วก็ เลือกเซิร์ฟเวอร์เอาว่าอยากเล่นเซิร์ฟไหนนะ ผมไม่รู้นะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันจะ rate ดีกว่าเซิร์ฟ global ป่ะ ไม่รู้ว่าเออผมก็ไม่รู้นะว่าอันนี้เขาเรียก global หรือ inter ผมก็ไม่รู้ก็พูดมั่วๆกัน โอ้ ไร้ซึ่งแสงซึ่งศรัทธา เฮ้ยมาแล้วเอ้ยตู้นี้แปลกอยู่นะ คือ มันจะมาแบบมันฟุกๆมาอย่างเงี้ยเออดีเหมือนกัน เออ ถ้าให้ก็ให้มาเลยไม่ต้องมากักหลอกไว้ตั้งสองร้อยเพชรแล้วเนี่ย โอ้ ยังเก่าเลย แล้วก็ผู้เล่นใหม่ผมว่ามันก็ดีนะเมื่อก่อนตอนผมเล่นใหม่ๆ ไอ้ดีหลักผมใช้ตัวต้นเกมที่ดีมากเลยนะเนี่ย ได้โล่ทั้งทีมสองพันห้าเป็นเวลายี่สิบห้าวิอ่ะถ้าโอเวอร์เกนเป็นห้าดาวก็ skill จะมากกว่าเดิมอีกเกาะอย่างถือ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าเขายังนิยมเล่นกันอยู่ไหมนะไอ้ตัวเนี้ย เออ อืม ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาไม่ไม่ไม่นานมากหรอกก็ประมาณนี้แหละไม่อยากพูดเยอะด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะนอกจากด่านของตัวมันเองที่มาแค่หนึ่ง episode อะ ผมรอทำทีเดียวแบบ สักสามสี่ episode มาแล้วค่อยแบบสรุปเลยแล้วกันเพราะว่าตัวด่านเองเนี่ยตามวันที่มันเขียนตั้งตั้งสามสิบหกวันอะ เดี๋ยวก็ต้องมี episode สองสามสี่มาอีกอะเพราะว่าเอออีกอย่างมัน ตัวมันมีตั้งหกตัวเนาะ ก็ คลิปวิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Yeah.